สวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ไทยลาวเมิดสู่ผู้สู่คนเนาะ วันนี้เราจะพาน้องชายของเราไปทำพาสปอร์ตที่สถานทูตลาวเนาะ ถ้าผู้ใดแบบว่าบ่ฮู้จักทางไปสถานทูตลาวเนาะ บ่ว่าแต่นายจ้างหรือว่าแรงงานเนาะ บ่ฮู้จักว่าไปสถานทูตไปทางใดเนาะทุกคน สถานทูตลาว ติดตามคลิปนี้ให้จบทุกคน อันนี้เราเริ่มต้นจากสถานีกลางบางซื่อหรือว่าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เนาะทุกคน เพราะว่าพาสปอร์ตของน้องชายเพิ่นมันสิเบิดอายุเนาะทุกคน เฮาก็ต้องไปต่อเนาะ อยู่ในประเทศไทยเฮาก็ต้องอยู่แบบถูกต้องตามกฎหมาย อยู่แบบด้วยความมั่นใจเนาะทุกคน เฮาจะเดินทางไป บ่าวต้นอยู่รถไฟฟ้า MRT หรือว่าใต้ดินเนาะ ตอนนี้สถานีกลางบางซื่อ เฮาสิไปต่อที่สถานีห้วยขวางนั่นเองเนาะทุกคน สถานีห้วยขวางแล้วจะนั่งรถสองแถวเข้าไปที่สถานทูตทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ทางเชื่อมสถานีแล้วครับทุกคน ดูด้วยกันครับ นี่ครับทุกคน ทางเชื่อมสถานีครับ สำหรับแบบคนงานคนลาวคนใดเนาะ ที่แบบว่าบ่ฮู้จักเดินทางไปสถานทูต สถานทูตแม่นอยู่ไสเนาะทุกคน แยกเหม่งจ๋ายเนาะ แยกเหม่งจ๋ายนั่นเองทุกคน เราจะไปขึ้นรถที่สถานีห้วยขวางนั่นเองทุกคน ไปดูด้วยกันครับ เราจะซื้อตั๋วรถไฟในราคา 45 บาททุกคนเนาะ จากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ หรือว่าสถานีกลางบางซื่อ ถึงสถานีห้วยขวาง 45 บาท ถ้าบ่าวต้นจำบ่ผิดเนาะทุกคน ไปทำพาสปอร์ตโดยไม่ต้องกลับ สปป. ลาว ทุกคน เราจะไปซื้อตั๋วกันเลยทุกคน คนละ 32 บาทนะ คนละ 32 บาท ไป เข้าไปเลย หยอด แตะ แตะเหมือนเขานะ แตะเหมือนเขานะ แตะ แตะ แตะสีเหลืองๆ นะ แตะนะ นี่ นี่ หนู หนู นั่น เออ ฮะ เนี่ย ตื่นเต้นบ่นี่ เบิ่งแน่ข้างล่าง เบิ่งแน่ เคยคิดบ่ว่าสิงามแบบนี้
บ่แหละ ขี้ดินเนาะ ไผสิฮู้
บ่ฮู้เลย พี่ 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 เลิกขนาดใดลงไปเนาะ ลงไปอีกลูก
จักชั้น
หนึ่ง สอง สาม สาม ผู้ใด นี่ฮอดแล้วนี่ อันนี้แบบว่าบ่แม่นสถานีที่เลิกที่สุดเด้นี่ มีเลิกกว่านี้อีก
มีอีก
มีเลิกกว่านี้อีก
บ่เมาติเนาะ
จำไว้จื่อมาแล้วจื่อไว้บัดนี้คันนั่งผู้เดียวสิเป็นบ่จื่อไว้เก็บประสบการณ์ไว้ ไปหันไปนี่ผู้เดียวก็ต้องนั่งให้มันได้อะ
มันจั่งบ่เสียค่ารถแพงเนาะ
แม่น32 บาทเอาขึ้นเบิ่งเอา
เออ
แท็กซี่มันก็แพงอยู่
แพง
เบิ่งลูกศรเด้อ เบิ่งลูกศร นี่ เขาตัวนี้เขา ตัวเขียวๆคนออก เวลารถไฟมานะให้คนออกก่อน เราค่อยเข้าเข้าใจไหมนี่ต่อแถวลูกศร
อ๋อ
ยืนที่นี่เห็นไหมเขาบอกอ่ะ ยืนที่นี่ พาน้องชายมาหาประสบการณ์ทุกคนนั่งรถไฟฟ้าครั้งแรก ในชีวิต รถไฟฟ้าใต้ดินครั้งแรกนี่เนาะ
แม่น
บนดินเคยนั่งเลยเทื่อนึงบ่
ฮะเคยแล้ว
เทิงๆไปน้ำอ้ายให้เราปะ
แม่น
อันนี้เป็นครั้งแรกของตัวนี้เนาะ
ที่สองนี่ เออครั้งแรกอะ
มันคนละอย่างกัน
<chuckles>
ใต้ดินกับบนดินคนละอย่างกัน
เออ อยู่นี่มันเลิกเนาะ
โอ้เลิกเลยอยู่นี่โอเคทุกคนติดตามตอนต่อไปครับผม มาแล้วรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้วเตรียมตัวเตรียมตัว ให้คนข้างในออกมาก่อนนะ ไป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  สมมุติว่าเจ้าสิเดินทางไปสถานทูตนี่เจ้าสินั่งหยังไปเจ้าไปผู้เดียว
อ๋อนั่งแท็กซี่ได้ไป
แท็กซี่เลย200-300 บาทใด
แม่นแหละอ้าวบ่เป็นเนาะเฮ็ดแนวใด
บ่เป็นก็จื้อไว้อันนี้ก็นี่อยู่ในป้ายนี่เพิ่นบอกอยู่ตลอดนี่ อันนี้สถานีลาดพร้าวนี่เซ็นทรัลลาดพร้าวนี่พหลโยธิน จำเลยพหลโยธินเซ็นทรัลลาดพร้าวพหลโยธิน
คันไปผู้เดียวฮ้วยแท็กซี่พู้นแหละ
แท็กซี่
200-300ก็จ่ายเดะแนวใด
ก้าวละ35ก้าวขึ้นค้าหนึ่งแล้วแม่น35 บาทเลย
แม่น
สาย35แม่นบ่ โอ้ยก็มาอยู่ประเทศไทยก็ต้องเรียนรู้แหล้วเนาะสิ่งใดใหม่ๆเราก็ต้องเรียนรู้เราต้องนำโลกให้ทันแหละเนาะ
มาอยู่เท่าใดปีแล้วนั่งรถเมล์ก็บ่เป็นเดะฮะ
นั่งรถเมล์ก็บ่เป็น อ่านหนังสือเป็นบ่
เป็นหั้นแหละเนาะ
อ่านหนังสือเป็นบ่ยากถาม
เออ
บ่รู้จักจะว่าไปบ่เป็นก็ถาม คนไทยเพิ่นแบบว่า บ่ได้ขี้องขี้คุยเพิ่นบ่ได้อันนั้น เพิ่นบ่ได้หวงวิชาเพิ่นบอกว่าเราสิไปทางใด บ่ได้ยากเนาะ
เราไปลงไสนี่ฮะ
เราจะไปลงห้วยขวาง
ห้วยขวาง
ห้วยขวาง สถานีห้วยขวาง
ดีแล้วไปกับอ้ายกับน้อง
จื่อไว้ไปก็ยากยัง นี่เราก็นั่งรอสองแถวสีแดงอยู่ทุกคน น้องชายเขาก็ลังเลอยู่ว่าเงินจะพอไหมเนาะดูกระเป๋าตังค์ เงินจะพอไหมเนาะครับว่าเนาะไปทำพาสปอร์ตใหม่ ยังไงก็ต้องพอยังไงก็ต้องทำให้ได้เพราะว่าเราอยู่ในประเทศไทยเราต้องอยู่แบบถูกต้องตามกฎหมายอยู่แบบไม่หวาดระแวงอยู่แบบ มี หลักแหล่งทุกคน อยู่ประเทศ ไทยเราต้องแบบว่าทำให้ถูก อย่าผิดกฎหมายประเทศไทย จะอยู่แบบมีความสุข ความสุขครับ ตอนนี้รถสองแถวก็มาแล้วครับทุกคน ติดไฟแดงอยู่ฝั่งโน้นครับทุกคน น่าจะใช่ครับ เพราะว่าผมคิดว่านะ น่าจะใช่ วิ่งเข้าสถานทูตลาว โน่นครับทุกคน
แป๊บเดียวนึงเด้
ห้วยขวาง ราม 38 น่าจะ เพราะว่ามันจะวิ่งทะลุไปรามคำแหงครับทุกคน สองแถวมาแล้วทุกคน สองแถวมาแล้วครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นสองแถวแล้วทุกคน ค่าบริการก็น่าจะ 8 บาทนะ 8 บาทครับทุกคน ตอนนี้อยู่ถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญ ซอย 14 ครับทุกคน ซอย 14 ประชาราษฎร์บำเพ็ญครับผม แล้วก็เลี้ยวเข้ามาถนนประชาอุทิศครับทุกคน ถนนประชาอุทิศ ยิงยาวไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับทุกคนเนาะ สถานทูตลาว ถนนประชาอุทิศครับทุกคน ถนนประชาอุทิศแยก เข้ามาตรงนี้นะครับ เข้ามาตรงนี้ เข้ามาตรงนี้นะครับทุกคน ทางเข้าจะมีเซเว่นครับทุกคน มีเซเว่นครับ <coughs> สถานทูตลาวก็ติดกับสถานทูตกัมพูชา หรือว่าแคนโบเดีย หรือว่าเขมรนั่นเองครับ นี่ครับทุกคน ครับ ครับ ยืน ยืน จะถ่ายรูปให้เนี่ย ยืน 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 ย้อนสอน ย้อนแสง ย้อนแสง ถึงแล้วครับทุกคน นี่สถานทูตลาวครับ นี่ครับทุกคน ถึงแล้วครับ ไป ไปต่อ นี่ทุกคน เดินมาตรงนี้ครับ นี่ทุกคน ตรงนี้นะครับ สถานทูตลาว นี่นะครับ ตรงนี้นะครับทุกคน นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ ถนนนี้นะครับทุกคน ต้นอ่านบ่เป็นเนาะ โอเคทุกคน เข้าข้างในบ่าวต้นสิบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ก็จบ EP นี้ สำหรับ EP นี้จบก็เพียงเท่านี้เนาะทุกคน ถ้าผู้ใดอยากมาสถานทูตลาวก็ติดตามคลิปวิดีโอของบ่าวต้นได้ทุกคน มาสะดวกสบายเนาะ นี่ทุกคนเนาะ ถนนนี้เลยครับทุกคน ถนนนี้เลย ครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ